จินตนาการภาพนี้ดูสิครับบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับชาติอย่างนายทักษิณ ชินวัตรกำลังต่อสู้กับความยุติธรรมในศาลที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นแต่ข่าวล่าสุดอาจทำให้ใครหลายคนต้องตะลึง เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ออกมาเปิดเผยชัดเจนแล้วว่าการอุทธรณ์คดีมาตรา 112 ของอัยการสูงสุดนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสิทธิขอพักโทษของเขาจากคดีสืบเนื่องจากชั้น 14 เลยแม้แต่น้อย พร้อมยืนยันว่าการยึดทรัพย์สินจากคดีหุ้นชินคอร์ปอเรชั่นมูลค่า 1.76 หมื่นล้านบาท จะดำเนินต่อไปตามปกติไม่มีอะไรพิเศษเกิดขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนนี้เป็นจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปครับคุณรู้หรือไม่ว่าข้อสังเกตของสาธารณชนต่อเรื่องนี้เริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากขึ้น นายปกรณ์ นิลประพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้อธิบายอย่างละเอียดว่าแม้มีข้อสงสัยว่าการอุทธรณ์ดังกล่าวอาจตัดสิทธิ์ขอพักโทษแต่เขามองว่าไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นอย่างไรก็ตามเขาย้ำว่า ต้องดูรายละเอียดกฎหมายก่อนเพราะไม่ต้องการให้คำตอบผิดพลาดตัวอย่างเช่นในระบบยุติธรรมไทยการอุทธรณ์ไม่ได้หมายถึงการตัดสินขั้นสุดท้ายเสมอไปมันยังคงเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการพิจารณาคดี ที่กำลังดำเนินอยู่ดังนั้นการขอพักโทษจึงยังคงเป็นไปได้ในช่วงนี้ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ครับแต่สำคัญมากสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องกฎหมาย เลขาธิการกฤษฎีกาได้ชี้แจงชัดว่าการจะขอพักโทษได้นั้นผู้ต้องขังต้องรับโทษมาแล้วอย่างน้อย1 ใน 3ของระยะเวลาโทษหรือไม่ก็จำคุกมาแล้วอย่างน้อย6 เดือนซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานที่ต้องปฏิบัติตามก่อนที่จะยื่นคำขอพักโทษเพื่อช่วยให้ผู้ต้องขังมีโอกาสปรับตัวกลับสู่สังคมได้เร็วขึ้น หลักเกณฑ์นี้ช่วยป้องกันไม่ให้ใครได้รับสิทธิพิเศษเกินควรและเป็นการส่งเสริมความเป็นธรรมเช่นในกรณีของนักโทษทั่วไปที่อาจต้องรออย่างน้อยครึ่งหนึ่งของโทษ อ่อนจึงจะพิจารณาแต่ที่นี่ยังคงมีขั้นตอนที่เคร่งครัดเช่นกัน เมื่อถูกถามซ้ำว่าการอุทธรณ์คดี 112 จะปิดกั้นสิทธิขอพักโทษหรือไม่นายปกรณ์ตอบว่าการอุทธรณ์ไม่ใช่คำพิพากษาในที่สุดมันยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินคดีดังนั้นการขอพักโทษจึงน่าจะได้รับอนุญาตได้ต่อไปเขาบอกว่าคำตอบนี้เป็นเพียงการตอบที่ยังไม่ได้ศึกษาข้อกฎหมายอย่างละเอียดเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสมมติว่าคดีกำลังอยู่ในชั้นอุทธรณ์เหมือนกับการรอผลการสอบใหม่หลังจากสอบตกครั้งแรกคุณยังคงมีสิทธิ์ทำกิจกรรมอื่นๆ ต่อไปได้จนกว่าผลจะออกมา และนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่างกันได้ครับ เมื่อถูกถามว่าหากนายทักษิณได้รับการพักโทษจะสามารถเป็นผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งได้หรือไม่เลขาธิการกฤษฎีกากล่าวว่า ต้องดูรายละเอียดก่อนเพราะอาจมีข้อผิดพลาดได้นี่อาจเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันเพราะบางคนมองว่าเขาควรถูกจำกัดสิทธิทางการเมืองหลังจากที่ได้รับการพักโทษในขณะที่อีกฝ่ายเห็นว่าการพักโทษเป็นการให้โอกาสใหม่และไม่ควรกีดกันสิทธิทางการเมืองโดยสิ้นเชิงคุณคิดอย่างไร ในส่วนของคดีภาษีที่ศาลฎีกาพิพากษาว่านายทักษิณต้องชำระภาษีจากการขายหุ้นชินคอร์ปอเรชั่นมูลค่า 1.76 หมื่นล้านบาทนั้นเลขาธิการกฤษฎีกายืนยันว่ากระทรวงการคลังไม่ต้องดำเนินการพิเศษใดๆเพียงแต่ต้องร้องขอให้ศาลออกหมายบังคับคดีซึ่งเป็นกระบวนการปกติที่ทุกคดีต้องผ่านเช่นเดียวกับคดีภาษีทั่วไปที่อาจเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบเอกสารและการคำนวณภาษีที่ถูกต้องเพื่อให้มั่นใจว่าการดำเนินการเป็นไปอย่างยุติธรรมและโปร่งใส เมื่อถามว่าสามารถยึดทรัพย์สินของนายทักษิณได้ทันทีหรือไม่เลขาธิการกฤษฎีกาตอบว่า ต้องดำเนินตามขั้นตอนทางกฎหมายปกติไม่มีข้ามไปไหนและทรัพย์สินที่ยึดได้จะตกเป็นของแผ่นดินซึ่งเป็นหลักการทั่วไปไม่ใช่กรณีพิเศษสำหรับใครคนใดเพื่อให้ผู้ที่สนใจกฎหมายเข้าใจง่ายขึ้นลองนึกถึงการยึดทรัพย์ในคดีฉ้อโกงทั่วไปที่ต้องมีคำสั่งศาลก่อนมันช่วยป้องกันการละเมิดสิทธิของเจ้าของทรัพย์ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจมากครับเพราะหลายคนอาจสงสัยว่า จะใช้เวลานานแค่ไหน ในการยึดทรัพย์เข้าคลังเลขาธิการกฤษฎีกากล่าวว่าขึ้นอยู่กับกระบวนการสืบทรัพย์ซึ่งต้องปรึกษารายละเอียดจากกรมบังคับคดีแต่โดยทั่วไปอาจใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปีขึ้นกับความซับซ้อนของทรัพย์สินเช่นหากทรัพย์สินเป็นที่ดินหรือหุ้นที่ต้องตรวจสอบความเป็นเจ้าของมันอาจยืดเยื้อไปบ้างแต่ทั้งหมดนี้เพื่อให้แน่ใจว่าทุกขั้นตอนถูกต้องตามกฎหมาย ในที่สุดแล้วข่าวนี้เปิดประเด็นใหญ่เกี่ยวกับความยุติธรรมและสิทธิทางการเมืองของบุคคลที่มีอิทธิพลคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการอุทธรณ์คดีไม่ควรส่งผลต่อสิทธิขอพักโทษ หรือคิดว่าควรมีกฎที่เข้มงวดกว่านี้เพื่อป้องกันการใช้สิทธิทางการเมืองหลังพักโทษ บางคนอาจโต้แย้งว่าการพักโทษเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานแต่คนอื่นมองว่าเป็นการเปิดช่องโหว่สำหรับนักการเมือง ที่เคยมีปัญหากฎหมายมาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะครับ